แก้กูแก้ไปยืนตัวนี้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 
อ้าวน้องขึ้นไม่ได้
หลังลีก็ต้องดูว่าโอเวอร์มันจะชนะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหลังลีก็ต้องดูกันครับ พรุ่งนี้มาขอลาตาไปหาหรือเปล่านี่ก็ยังไม่รู้เลยคิดว่าน่าจะมาครับแต่ว่าหลังลีมันบอกว่าเจอกันที่นู่นพี่เปา ก็อยู่ว่าบีแฟนแล้วแบบโอเวอร์ก็จะตีอะไรก็ยังงงอยู่ ใช่ เออ มีข้าวไหมครับ
มีครับ
ฮะ
มีครับ
ขอข้าวหน่อยครับ
กระเป๋าอะไรครับ
1464ครับจานเดียวก็พอครับจะตายครับ
กระเป๋าอะไรนะ
1464ครับ
อย่าทำหนู
กินไหมครับ
ฮะ
กินข้าวไหมครับ กินข้าวไหมครับมี pot ไหมครับ
มีครับ
ขอ pot นะครับ1464ขอ pot นะครับแต่ผมไปซื้อที่ร้านค้าก็ได้ครับถ้าอย่างนั้น
ฮะ
ใช่ไปซื้อที่ร้านค้า
เออมันอยู่ใน ตู้แดงอะครับ
อันนี้ผมไปซื้อที่ร้านค้าครับจะได้ไม่รบกวนเพราะที่ผ่านมาก็น่าจะรบกวนมามากพอแล้วครับ
ฮะ
ตกลงหลังรีมึงต้องบอกกูนะว่าให้กูไปไหนอ่ะเพราะว่ามันมี fight โอเวอร์กับ fight นี่ fight โอเวอร์กับ fight ไอ้นี่
เออต้องถามเออต้องถาม ไม่ได้ยินอ่ะ เหรอครับพี่ชายใหญ่
ครับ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 
มีพี่มีรถปล่อยเช่าอีกไหม
ไม่มีหมดแล้ว
โอเคโอเค
มีแต่กูเนี่ยปล่อยเช่าจะเอาปะก็หารถอะครับปล่อยเช่าคุณมีรถปะครับจะได้ปล่อยเช่าส่วนผมก็จะปล่อยเช่าแล้วครับเช่าไหมครับ
ฮะ
เช่าไหมครับ
เช่าได้เหรอครับ
ฮะ
เช่าได้เหรอครับ
เช่าได้ครับถ้าอยากจะเช่าอยากเช่าอะไรครับมีให้เลือก
มีอะไรให้เลือกบ้างครับ
มีความรู้สึกมีรถมีระยะเวลาครับจะเช่าอะไรครับเช่าร่มไหม
แล้วกูก็เดินมาแล้วนี่ไงมันก็กินฟรี
เช่าร่มก็ได้
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ขอโทษนะครับทั้งที่กางร่มให้คุณทั้งที่รู้ว่าผมทั้งที่ว่าคุณชอบฝนโอ้โห
อุ้ยขอโทษ
โทษครับพี่โทษครับพี่
ขอโทษนะครับที่แบบกางร่มให้อะทั้งที่รู้ว่าคุณชอบฝนอะ
รู้ได้ไงครับว่าชอบฝน
ก็คุณไม่ได้กางร่มครับแต่ว่าคุณชอบฝนผมเลยต้องขอโทษคุณก่อนว่าขอโทษนะครับที่กางร่มให้ทั้งที่แล้วคุณชอบฝนนะครับ ไม่มีซ้อมเหรอครับวันนี้
เออไม่มีครับ
ยิ้มอะไรครับ
ฮะ
ยิ้มอะไรครับ
ไม่ได้ยิ้มครับ
รออะไรครับ
ฉบับปรับปรุงต้องเข้าแล้ว
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เอ้าไม่ได้มีอะไรเลยครับผมมาขอข้าว
พี่เลย
อ๋อ
ใช่ครับผมมาขอข้าวแล้วผมก็มาขอ
ว่า
pot
ฮะ
แต่คุณไม่มีผมก็เลยไปซื้อ pot มาไงแล้วผมก็มากางร่มใช่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าคุณชอบร่มหรือเปล่าใช่ปะล่ะผมก็ไม่รู้ว่าคุณชอบร่ม
อ๋อ
สวย
หรือเปล่าถ้าคุณชอบร่ม
อุ้ยทำไมเพลงนี้มันน่าฟังจังตอนเนี้ย
ถ้าฝนมันตกก็ผมก็ไม่รู้ว่าคุณชอบร่มหรือเปล่าผมก็เลยแบบไม่รู้ไงเพราะว่าผมแบบ
จะมีโอกาสไหม
อาจจะยื่นร่มให้คุณในวันนี้คุณไม่ต้องการก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
รู้ได้ไงครับว่าไม่ต้องการร่ม
อ้าวต้องการร่มเหรอ
ไม่ได้ต้องการร่มครับ
ต้องการอะไรครับต้องการข้าวเอาไหมฮะเลข
ฮะ
ต้องการ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ เอาแล้วไม่ต้องการร่มต้องการอะไรครับต้องการให้ตัวเองกลับมาสดใสหรือเปล่าครับ
เออ ฮะ
เปล่าครับไม่มีอะไร
เออแล้ว คุณสดใสหรือเปล่าครับ
มันสดใสไหมล่ะครับแต่อากาศไม่ค่อยสดใสครับฝนน่ากำลังน่าจะตกอยู่อากาศไม่สดใสคนก็ไม่น่าจะสดใส
ฝนตกหนักเลยครับ
ใช่ครับอดีตก็ไม่สดใสครับปัจจุบันก็น่าจะสดใสครับแต่ถ้าปัจจุบันสดใสอนาคตก็จะสดใสครับ แต่ลองฝนตกนะครับ
แต่เลย
มันจะเปียก ยืนทำอะไรครับเนี่ยคนเดียว
คะ
ไม่ยืนทำอะไรครับคนเดียวครับ
เออมายืนฟังเพลงกับเพื่อนครับ
อ๋อ
แล้วมายืนทำอะไรคนเดียวครับ
ผมไม่ยืนคนเดียวนะ
ฮะ
ผมไม่ยืนคนเดียวนะผมไม่ยืนทำอะไรคนเดียวนะผมยืนกับคุณนะ
ครับ
ผมยืนคนเดียวที่ไหนครับไม่ยืนคนเดียวซะหน่อย
ครับ
ฮัลโหล
พี่เปาพี่
ว่าเจ
ครับครับพี่เปาไอวิชั่นพี่อยู่ไหนครับพี่
ตามไม่ได้ว่ะไอ้ที่นั่นมันเอารถกูไปว่ะยังไม่ตอบเลย
เออ แล้ว
อืม
งั้นปล่อยไป8 คันก่อนใช่ไหมพี่
เออเดี๋ยวค่อยปล่อยเพิ่มได้ปะมันอันนั้นมันไม่เข้าเมืองอ่ะไอ้มือขวากูอ่ะไอ้เวนอ่ะมันก็สัญญาว่าจะเข้าเมืองวันนี้กูไม่ให้รถมันเช่าแล้วไอ้เหี้ย
ได้ครับพี่
โอเคน้อง
พอ
ปล่อยเท่าที่ได้ก่อนก็ได้เจเออเสียดายเหมือนกัน
เขาจะไปเช็ค ได้ ได้ครับพี่ได้ครับพี่
เออ
โอเคครับพี่เปา
ก็ขอปล่อยเช่ารถครับคุณมีรถไหม
เออไม่มีครับ
ไม่มีรถเหรอครับปล่อยเช่าไปแล้วเหรอ
ใช่ครับปล่อยไปแล้วครับ
อ๋อแล้วคุณมีผมไหมครับ
ฮะ
คุณมีผมไหมครับหมายถึงผมเนี่ยครับผมสีม่วงไว้ผมยาวใช่ไหมครับ
เออ อ๋อใช่ค่ะมีค่ะ
อ๋อมีผมเนาะมีผมอยู่ข้างๆเลยมีผมอยู่บนหัวครับ
มีผมอยู่บนหัวครับ
อ๋อก็คือมีผมอยู่ข้างบนหัวอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับวันนี้ผมก็สั้นครับวันนี้ผมก็ยาววันนี้ผมก็โสดอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
เออใช่ครับ
อ๋อตอนนี้โสดไหมครับ
ตอนนี้โสดครับ
ทำไมโสดครับ
ก็เขาไม่อยู่แล้วก็เลยโสด
ใครเหรอครับ
คนข้างๆอะนะครับ
พวกหนูเหรอ
ผมส้มอะครับ
ผมส้ม
คุณนั่นแหละ
ผมเหรอครับที่ไม่อยู่
ใช่ครับเคยมีคนบอกว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่สุดท้ายก็ไป
ตลอด
อืม
โอโซนหรือเปล่าน้องพี่หรือเปล่า
ค่ะพี่ชาย
ใครบอกว่าจะอยู่ตลอดไปครับ
พี่ขอข้าวหน่อย 4777
แล้วมึงจะเช้าติ้งหาสุดตีนอะไรย่าใช่ไหมครับคนที่สัญญาว่าตลอดไปสุดท้ายก็ไปตลอดป่ะครับตลอดไปไม่มี
บ๊บ
ใช่ครับคนที่ขอให้อยู่ตลอดสุดท้ายก็ไปตลอดอะครับ
จริงใช่ไหมครับ คุณเคยขอผมไม่อยู่ตลอดเหรอ
เคยมีคนคนหนึ่งขอให้อยู่ตลอดครับ
ก็มีคนเคยขอผมให้อยู่ตลอดเหมือนกันครับ
แต่เขาไม่อยู่อะดิครับ
ไม่อยู่ตรงไหนครับก็ยืนอยู่นี่ไงครับไปถึงไอ้นั่นนะครับไอ้คนนั้นนะครับอยู่ตัวนี้ก็อยู่ตลอดไม่ใช่ใช่ครับมันก็อยู่ตลอดก็ออนตลอดครับที่เห็นอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อครับ ครับ
ติดเธอไม่ไหว
ก็อยู่ตลอดเหมือนกันครับ
หืม
ก็อยู่ตลอดเหมือนกัน
ใครอยู่ตลอดครับ อ๋อเพื่อนอยู่กับเพื่อนใช่ไหมครับมีความสุขไหมครับอยู่กับเพื่อน
อ๋อครับ
ก็มีความสุขครับ
อย่าม่อนอย่า
มีความสุขดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แต่มันก็เคยมีความสุขมากกว่านี้ครับ
เอ้าแสดงว่าอยู่กับเพื่อนไม่มีความสุขเหรอครับ
ก็มีความสุขครับแต่ว่ามันเคยมีความสุขมากกว่านี้ไงครับ
ไปสีให้มันจบๆไปไอสัตว์กูแบนนะไอเหี้ย
มันเคยมีสิ่งที่แบบทำให้มีความสุข
มันพ่อมึงแบบชอบพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบเบรกเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยสัตว์
มันหายไปแล้วครับ
อะไรนะครับ
มันเคยมีคนคนหนึ่งที่ทำให้มีความสุขแต่ว่าเขาหายไปแล้วครับ
ครับ ครับ อ้าวแต่คุณก็บอกว่าคุณแบบว่า ก็รู้สึกดีไม่ใช่เหรอครับที่แบบไม่มีผมแล้วเงี้ยครับ
ฮะบอกตอนไหนคะ
น้ำเสียงคุณไงตอนที่คุณแบบไปแล้วอะ
อ้าวคุณก็มีความสุขดีไม่ใช่เหรอคะ
คุณรู้ทำไมผมมีความสุข คุณดูแบบโล่งใจนะที่แบบว่า เออ แบบคุณแบบเพื่อใครครับเพื่อตัวเองไงคะ แบบเหมือนรู้ทันหมดเลยอะแสดงว่าแบบ คุณก็ต้องรู้อยู่แล้วเดี๋ยวว่าผมต้องมาแบบสไตล์แบบเนี้ยประมาณนั้นหรือเปล่าครับ
หึ
ใช่ปะ
ไม่ครับ
ใช่ปะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ยังไงครับ
ก็ไม่ได้รู้ว่าคุณจะมาสไตล์อย่างนี้ครับ
สไตล์อะไรครับ
ก็แบบนี้ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า ผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะมาสไตล์แบบนี้เหมือนกันครับ
ฮะ
เปล่าครับไม่มีอะไร ขอโทษนะครับ
ขอโทษเรื่องอะไรคะ
ขอโทษเรื่องที่แบบกางร่มแล้วมัน กางไม่เต็มตัวครับเลยทำให้คุณเปียกครึ่งหนึ่งครับ ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้เปียก
อาจจะแปลกแขนนะครับแขนข้างขวาครับ เมืองจะดีแล้วครับ
ครับผม
จะกลับมาหลังรีไหมครับ
ฮะ
จะกลับมาหลังรีไหมครับ
เรากลับมาตลอดอะค่ะ กลับมาเมื่อไหร่ก็เจอ
อยู่ที่นี่ตลอดเหรอครับ อะไรนะครับ
ครับ เปล่าค่ะ
ไม่แล้วไม่ทักเหรอครับ
อะไม่ทักอะไรคะ
ไม่ทักผมเหรอครับ รีแล้วครับ เอาไว้เจอกัน หลังรี
บ้านใหม่มั้ง
คุณอิมไหมครับ
เหมือนสล็อตมัน
คุณอิมอยู่ครับ
ครับ
เบอร์อะไรนะครับ
ฮะ
เบอร์อะไรครับ
เบอร์
เบอร์โทรครับ
ทำไมครับ
จะเก็บไว้ครับ เผื่อไว้ติดต่อกันเรื่อง แบบ หิวข้าวอะไรครับ
ยังอยากกินข้าว อยู่เหรอครับ
ก็เคยกินข้าวครับเคยกินข้าว
ฮะ
มันถูกใจเขาเรียกว่าอะไรครับถูกใจฝีมือคนนี้ครับไอ้หน้าลิงพ่อพ่อมึงนี่ซะ
ถูกใจแล้วลบเบอร์ทิ้งทำไมครับ
อะไรนะครับ
ถูกใจแล้วลบเบอร์ทิ้งทำไมครับ
แล้วคนที่ลบเบอร์ผมทิ้งไหมแล้วคนที่ลบเบอร์ผมทิ้งไหม
เออลบไปแล้วครับ
ก็ถามกลับเหมือนกันนะครับว่าถูกใจแล้วจะมาลบเบอร์ทิ้งทำไมครับ
ไม่ได้อยากลบครับแต่พอดีมันเป็นเบอร์แรก
เหมือนครับเป็นเบอร์แรกเหมือนกันครับเบอร์แรกมันก็ไม่เกี่ยวถ้าแบบเบอร์อยู่ต้นอยู่ท้ายอยู่กลางมันจะลบก็ลบได้เป็นจะลบไปเพราะเป็นเบอร์แรกมัน ไม่ใช่ป่ะครับ
เวลามันเปิดแล้วมันเห็นแล้วมัน คิดถึงเจ้าของเบอร์อะครับ
เบอร์พี่เปา1381ครับ
จำได้ครับ
1815833
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จำได้เหมือนกันครับไม่ได้คุณจำได้คนเดียวหรอกผมก็จำได้เหมือนกัน
อะจำได้แล้วถามทำไมครับ
ถามงั้นเหรอครับ ก็คือ <coughs> แนะนำตัวกันใหม่ใช่ไหมครับ
ฮะ
วันนี้คืออิมเมจอันนี้คือเปา
ก็เห็นพิมพ์มาว่าเปาก็เลย ตอบกลับว่าอิมเมจค่ะ
ก็บอกเราดีๆที่รู้จักกันใหม่หรือเปล่าครับ ไปฟังสิครับเรียกปะปะคงก็ได้ครับ
อะไรนะคะ
เรียกปะปะคงก็ได้ครับ
เรียกอิมก็ได้ค่ะ
เรียกอะไรนะครับ
อิมค่ะ
อิม
ใช่ค่ะ
อิมอะไรฮะ
ก็เรียกอิมเฉยๆไงคะเหมือนที่เคยเรียก
อ๋อ เรียกพี่เปาได้ไหมครับ
แล้วเขาถือขนม
ฮะ
ใช่ไหมตีมาเชียหาเพื่อนตีมาเชีย
เรียกพี่เปาได้ไหมครับ พี่เปาเหมือนที่เคยเรียกครับ
เห็นที่พี่เอาตีบูติดแล้วอยากได้เลยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวลองทดสอบแบบพี่เปาเหมือนที่เคยเรียกครับลองเรียกได้ครับพี่เปาอยู่ไหนเนี่ยครับที่ชอบเรียกบ่อยๆครับ
แล้วพี่ลองเรียกอิมสิคะอิมอิมอ่ะ
อิมอยู่เปล่าอยู่ไหนอะเนี่ยพูดได้
อืม
คุณไหมครับ
ฮัลโหลครับอะไรในทวิตอะไรอ่ะ
คุณครับ
เราเรียกพี่เปาได้ไหมครับสมมุติก็ได้
พี่เปา
อยู่ไหนหิวข้าว
อยู่ไหน
หิวข้าวเปล่า
หิวข้าวไหม
พี่เปา
พี่เปา
จะตีไหมอะสนับอะ
จะตีไหมสนับอ่ะ
พี่เปาไวเบ
เอ้ย
อ้าวพี่เปาไวเบให้อิมขายเท่าไหร่คะไหนพูดสิ
อะไรครับพอแล้วครับ